พี่เต้ยพร้อมหรือยัง
พี่พร้อมแล้ว
ปะ
น้องเมย์มาก่อน ตรงนี้แหละ เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งนี้ให้กวางมือก่อน
ไม่กลับมาเร็ว
เออ
เอา
โอ้ครับผมไม่เอาไม่เอา
ทำให้ขำ
เออโอเคต้องแกล้งเราเอาใหม่เอาใหม่ มันแกล้งหนูอะ อะไรแกล้ง
เป็นแบบนี้เอง
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะโอ้สารเสร็จแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ยไม่ร่วงอ่ะ ร่วงยังไม่ร่วงอ่ะ ร่วงสิ ไม่ร่วง ไม่ร่วง
วันนี้จะมาถ่ายวิวนี้ซึ่ง เราจะไม่เน้นครับอะไรครับเราไม่เน้นครับแต่เราเน้นตรงนี้ครับ โอ้โห
เจ็บปวด
นี่ครับ อือหือมาดูอีกคนหนึ่งครับก็รองเท้าก็นี่ครับ ไม่มีอะไรครับมาดูอีกคนครับอือหือ
เกือบจะ
เลย
ทำไมไม่สตาร์ทรถวะ
ทำไมไม่สตาร์ท
เออ โอเค เออนั่นแหละหวยออกตอนนั้นแหละ
เอาใหม่ว่าซื้อหวย
ไอ้ครับ
เออเมนี่เราถึงแล้วเด้อ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ มันถึงแล้วเด้อค่ะ
ไปไหนมาไหนไปกับนายแล้วเราล่ะเราไม่มีค่าเลยใช่ปะเราไม่สำคัญใช่ไหม
เฮ้ยมัน มัน
เอามี ไอ้เจ้า เดี๋ยว นุ่นเราขอคุยด้วยหน่อย มีอะไรเหรอ เธอคุยกับเจมส์จีแล้ว โอ้ ไม่อยากได้ได้แล้วอ่ะ นุ่นเรามีเรื่องจะคุยอ่ะ มีอะไรเหรอ เธอคุยกับเจมส์จีทำไม เจมส์จีแล้ว เจมส์จีคือใคร
เอาไหม
มันลื่นมันลื่นห้าสี่สามสอง
จับมือน้องหน่อยจับมือน้องหน่อย
จับมือน้อง
ผมนี่เกินเลย ผมนี่เกินเลย
คนคนนั้นคือนุ่น คนคนนั้น เขารักนุ่นโอ้ยเขารักเมย์ ยังไงก็ดู อู้พี่แล้วก็ลื่น
ผมทำอะไร